เผยแต่ละชื่อ ถ้าออกหมดจริง ช่องสามสะเทือนแน่ ชาวเน็ตแห่วิเคราะห์ ข่าวอักษรย่อพระ-นางช่องสาม ที่จะยกโขยงไม่ต่อสัญญา กลายเป็นข่าวอักษรย่อที่ทำช่องสามสะเทือนเลย หลัง NineEntertain และรายการตกมันบันเทิง ออกมาเผยข่าวลือใหญ่เกี่ยวกับกรณีที่เหล่านักแสดงตัวท็อปของช่องสาม จะไม่ต่อสัญญากันยกโขยงโดยมีคำใบ้ว่านางเอกคนแรกขึ้นชื่อว่าสายแบ๊ว มีข่าวลือรอบแรกเมื่อประมาณสองปีที่แล้วว่าจะไม่ต่อสัญญา แต่แล้วเธอก็หลุดโป๊ะให้สัมภาษณ์กับสื่อหนึ่ง จนผู้ใหญ่เรียกเข้าไปคุย และจับเธอเซ็นสัญญาต่อระยะสั้น ถ้านับจากตอนนั้นถึงตอนนี้ สัญญาก็น่าจะหมดเร็วๆนี้ ใบ้เพิ่มอีกนิด นางเอกคนนี้ดังเป็นพลุแตกในช่วงวัย ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปีนางเอกอีกคนรั้งตำแหน่งว่าที่สะใภ้เล็กตระกูลดัง ย้ำว่าว่าที่นะจ๊ะ คนเนี้ยหนูเผือกได้ยินมาว่าเธอหมดสัญญาไปแล้ว และไม่ได้ต่อสัญญา กลายเป็นนักแสดงอิสระไปเป็นที่เรียบร้อย แต่สองนางเอกเพื่อนซีปึกที่เคยร่วมแก๊ง ก็เหมือนจะไม่ต่อสัญญาด้วยเช่นกัน เรียกว่ายกโขยงนางเอกแถวหน้าไปกันหมด แบบนี้หนูเผือกจะดูใคร พระเอกหนุ่มกันบ้างคนนี้ตัดสายสะดือแจ้งเกิดจากละครของผู้จัดดัง ก่อนจะมาเล่นซีรีส์ชุดจนชื่อเสียงเปรี้ยงปร้าง สาวน้อยสาวใหญ่กรี๊ดกันทั้งประเทศ ซึ่งเจ้าตัวยังเคยเป็นข่าวดังครองพื้นที่สื่อทุกสำนักมาแล้ว เห็นหน้าต้องร้องอ๋อกันทั้งประเทศ บอกเลยพระเอกคนนี้ไม่ต่อสัญญาชัวร์ เพราะแหล่งข่าวคนใกล้ชิดสนิทแบบอยู่ด้วยกันทุกช่วงชีวิต อุ๊บ ยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะ และพระเอกคนนี้กำลังจะมีผลงานผู้จัดกับผู้กำกับชื่อดังที่เคยร่วมงานด้วย พระเอกหนุ่มคนนี้ดีกรีไม่ธรรมดา ดังขนาดที่งานโฆษณา งานพรีเซนเตอร์ต่อคิวยาวตลอดปี หันไปทางไหนก็เจอ ที่สำคัญหนุ่มรายนี้มีข่าวมาตั้งแต่กลางปีว่าสัญญากำลังจะหมดลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งพรายกระซิบมาบอกหนูเผือกว่าเจ้าตัวคงเหลือแค่สัญญาใจเท่านั้น หนูเผือกเองก็ใจหาย เพราะแทบจะเป็นโลโก้ช่องไปแล้วเหมือนกันล่าสุด ชาวเน็ตในห้องพันทิปก็ได้ออกมาวิเคราะห์แล้วว่าในคำใบ้นั้นจะมีใครบ้าง ซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตอึ้งไปตามๆกัน เพราะคนที่ชาวเน็ตคาดเดานั่นก็คือ แต้วธนพร มิ้นท์ชลิดา หมากปริน และณเดชน์คูกิมิยะ เอาเป็นว่าจะเป็นอย่างไรนั้นตามไปชมกันค่ะ คนที่หนึ่ง นางเอกสายแบ๊ว เคยมีข่าวลือไม่ต่อสัญญามาแล้วรอบหนึ่ง ดังเป็นพลุแตกในช่วงวัย ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปี ก็น่าจะเป็นแต้วคนที่สอง นางเอกว่าที่สะใภ้เล็กตระกูลดัง หรือสาวมิ้น และมีสองนางเอกเพื่อนซีในแก๊งไม่ต่อสัญญาด้วย ยกขยงกันไปหมดเลย ซึ่งก็คือในแก๊งเฟอร์บี้ คนที่สาม พระเอกคนนี้ตัดสายสะดือแจ้งเกิดของผู้จัดดัง ก่อนจะมาเล่นซีรีส์ชุดจนมีชื่อเสียงเปรี้ยงปร้าง เคยเป็นข่าวดังครอบครองพื้นที่สื่อมานานมาก ก็น่าจะเป็นหมากปริญ และคนที่สี่ พระเอกเจ้าพ่อพรีเซนเตอร์ คนนี้แทบจะเป็นโลโก้ของช่อง คงเหลือแต่สัญญาใจ อาจจะเป็นณเดชน์ จากคำใบ้ฝั่งหญิง แต้ว มิ้นท์ แมท มิว มากกี้ ฝั่งชาย หมาก ณเดชน์ ก็น่าจะเป็นสัญญาใจ เอาจริงๆ ตอนนี้ช่องดันเจนใหม่หนักมาก ไม่แปลกใจที่รุ่นพี่ที่อายุ สามสิบ บวก น่าจะไม่ต่อ บางคนอิสระเพื่อไปรับงานได้หลากหลาย บางคนอิสระเพื่อจะได้ไปโปรโมทธุรกิจตามรายการอื่นๆ ช่องอื่นได้บ้าง บางคนไม่ต่อสัญญา แต่มีสัญญาใจ ก็คือยังเล่นละครที่ช่องเหมือนเดิม แต่เน้นรับเฉพาะบทที่อยากเล่นจริงๆ